พอธนวัฒน์มหาไอ้เด้อ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตทาง
บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นทีมงานโก๋แก่
โค้ชกองสลาก กราบนั่งนิดเดียวนะครับนิดเดียว
นะครับ มันทุกเม็ดเพิ่นว่าเด้
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย โกแก่มันทุกเม็ดบวกเก้เงาสังสู่ ขอทีมงาน จง โชคดี
สาม สอง หนึ่งไป
สุดยอดโก๋แก่สุดยอด โอ้ บินบินดี
ของแท้
ของแท้นะครับของแท้
หักขนาดประเภทลำโต
สุดยอดของการเดินทาง โก๋แก่นะครับ
การเดินทาง
เงียบมากๆ
ขีดเส้นตีเส้นขึ้น เยี่ยมยอด โยกเบียดออกทางไหน บ่สามารถที่จะ บรรยายได้ ลุ้นกันครับ เป็นบังคับบินสูงมากๆ ห้าสิบ
ติดเรียบร้อย
คุณ กับได้เหมาะเจาะในตัวเลขที่ มาตรฐาน
บินได้สูงมากๆ
อนาคตอันไกลจะต้องดีขึ้น เป้าหมายคือเลขสี่ร้อย หัวไฟยังบ่ยันก็ได้เด้อ เปิดเรียบร้อย เนื้อวัวกระเบิดไป
หาลุ้นกันนะครับ
ขอโยกคอยเพื่อตัวเบาๆดูจนแพ้เดียว
ดูดนมท่าเดียว
เบา สูง บินได้สูงมากๆโก๋แก่มันทุกเม็ด นิ่ง สี่สิบแปดสิบ ไม่ใช่เลขธรรมดา ดูไปเรื่อยๆ
รอลุ้นกันนะครับ โก๋แก่ ณช่วงรอเวลานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าฐานนะครับ
ตรงตรง สองร้อยผ่านไป
ในทีมงานเพชรแสนแก้วนะครับ ตอนนี้
ลงลงลง
แต่งแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่บอดัง
ครับผมเป็นของที่เมื่อเพชรแสนแก้วเสร็จสับเรียบร้อย ทางถึงหลุดรอพร้อมที่จะลบพร้อมที่จะสู่
ลง
เพชรผู้ทอง เตรียม ลูกชายผู้น้อยขยับมาแล้วนะครับ
สองร้อยห้าสิบพันบาท อีกร้อยห้าสิบ
ครับผมเป็นของที่เป็น เพชรแสนแก้วมีจตุปัจจัยอยู่ห่างกับปันอยากร่วมแข่งขันกับทีมกำลังเล็กโตเล่ ยี่สิบสี่สิบห้า นะ พี่น้องคุย
ตรงเด้อท่านเลย สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
โอ้นี่ครับซื้อหัวนี่ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อได้อีกบ่ร้อยหนึงนั่น เบิ่งเด้อ
ไฟซื้อหัวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงกระแแบบเบาๆนะ
นี่นี่ ซื้อหัวนะครับ
เบาดี ครับสรุปแล้วนะครับต้องพอได้แจ้งบอกพี่บอกน้องแปดสิบคงจะไม่ใช่ปัญหา
บ่เห็น
นะเก้าสิบในเมื่อมันได้แปดสิบแล้วมันก็ต้องได้เก้าสิบนะครับ
กล่องบ่เห็นครับ
อ่ามันจะคอยยับไปเรื่อย
หลังจาก
จากเขาไปอีกเจ็ดสิบอ่ะเบิ่งกันไป ทางพอแดฟันเข้ากลางอากาศสี่ร้อยกามเกม
สี่ร้อยสามสิบนะครับ
ลูกชายผู้น้อย ขึ้นฐาน ทางบิ๊กคนดีรอดเปิดเงินช่าง
เห็นแล้วนะครับกล่องจับได้แล้วนะครับ
กับขอพี่น้องคนดีมาคุยกับบิ๊กคนซัวด้วย
หกสิบผ่านไป
ครับผม กับบังไฟสี่ร้อยก่อนแต่ไปใหม่เด้อได้เด้อ
สี่ร้อยก็อีกเติมนึง
กับ โอ้ยก็จะเป็นลงงามโกแก ของนลินหน่อยเพชรบันหน้า กับแปดสิบแล้วนะครับ อยากได้แบบนี้มาให้เอสเทปากเก่าๆเบิ่งจักบังเด้ มันสิไปแบบไหน ร้อยผ่านไป นะ หาหมงนะครับ
รับไปไม่ไปแล้ว แต่ว่าตายนะครับ รอฟังคะแนน
ส่วนยังลอย ลงอยู่เลยท่าน
เพชรแสนแก้วเรียบร้อยนะครับ
โอลานะ ตึงสี่สามห้า
สี่ร้อยสามสิบห้านะครับโกแก่นะครับสวัสดีครับ
กับพี่น้องก็เนี่ยทำเวลา